Deepal E07 Be Yourself Drive Your Way สุนทรียภาพในการขับขี่และการโดยสาร ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะขั้นสูง
มีให้เลือก 2 รุ่นย่อยด้วยกัน รุ่นพัทวิ่งได้ไกล 640 กิโลเมตร รุ่น Performance วิ่งได้ไกล 590 กิโลเมตร
กับความจุแบตเตอรี่ 89.98 กิโลวัตต์ ที่รองรับการชาร์จ DC สูงสุดถึง 240 กิโลวัตต์
ช่วงล่างแบบถุงลมเฉพาะรุ่น Performance ที่สามารถปรับความสูงและความหนืดได้อย่างอิสระรองรับทุกการขับขี่ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Star Ring Full LED แบบเปิดปิดอัตโนมัติ เซ็นเซอร์หน้าหลัง 12 จุด หลังคาแบบกระจกพาโนรามาที่เคลือบสารป้องกัน UV มาพร้อมม่านบังแดด
เปิดปิดท้ายรถได้หลายรูปแบบ ฝาปิดช่องชาร์จไฟเปิดปิดแบบไฟฟ้า แผงกั้นและกระจกกั้นห้องโดยสารแบบเปิดปิดได้
พวงมาลัยปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง เบาะนั่งแบบ Zero Gravity สัมผัสประสบการณ์ที่นั่งสบายเหนือระดับด้วยเบาะคู่หน้าที่ปรับได้ถึง 14 ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศช่วยรองรับทุกสรีระอย่างสมบูรณ์ และเย็นสบายตลอดการเดินทาง หน้าจอ SunPower 15.4 นิ้ว มาพร้อมระบบนำทาง และแอปพลิเคชันความบันเทิงแบบออนไลน์ กับลำโพงที่มากถึง 18 ตำแหน่ง ระบบสั่งงานด้วยเสียงได้ทั้งภายในและภายนอกรถ Hi Deepal
Wireless Charger 50 วัตต์ ระบบแสดงภาพภายในห้องโดยสาร กุญแจแบบการ์ด NFC ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันแบบผสมผสาน
ที่จะช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าและควบคุมให้อยู่ในเลน
อีกทั้งยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่จะนำรถเข้าจอดได้อย่างราบรื่นและแม่นยำ
แม้ในพื้นที่จำกัดให้การจอดรถเป็นเรื่องที่ง่าย
และเพิ่มความสะดวกสบายในทุกวัน กับ Deepal E07 รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์คุณ